ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์หรือ LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับเพราะว่าผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ 25 ธันวาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นวงแหวนคริสต์มาสนั่นเอง เริ่มต้นอยู่ที่ 30 คูปองนะครับ ก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลย นี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มแบบนี้เลยในการสุ่ม 1 ครั้งนะครับ ใช้ 5 ต้นคริสต์มาสในการสุ่มนั่นเอง สุ่ม 5 ครั้งก็ใช้25 ต้นคริสต์มาสในการสุ่มเนาะกิจกรรมนี้นะครับขนเอา skin มาทั้งหมด 9 skin เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ skin แรกเป็น skin ของลาวิลนั่นเองเป็น skin นี้นะครับ เป็น skin Miracle นะครับผม คริสต์มาสนะครับ ก็ถือว่าอลังการเลย ต่อไปเนาะ skin ที่ 2 เป็น skin ของอารัมเป็น skin มิโกะ Extreme เนาะระดับ Extreme ต่อไปนะครับ skin ที่ 3 เป็น skin ของลิเลียนาระดับ Extreme นะครับผม
Much more entertaining.
ต่อไป skin ที่ 4 เป็น skin ของเรียวมะนะครับ limited สีส้ม skin ที่ 5 เป็น skin ของวิปนะครับ limited สีส้ม ต่อไป skin ที่ 6 เป็น skin ของ คริสต์มาสของกิลกอตนั่นเอง limited สีส้ม skin ต่อไปของโอมานะครับ Snow Festival นั่นเอง skin ซานต้า skin ถัดไปเป็นของเฟนิกนะครับเรนเดียนะครับ Snow Festival skin ถัดไปเป็น skin ของนาตายาเนาะเป็น skin Snow Festival เหมือนกัน skin คริสต์มาส Lady นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin คริสต์มาสทั้ง 9 skin นะครับผมรวมไปถึงมีโอกาสได้รับเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งด้วยของคริสต์มาสเนาะมีท่าเต้นของนาตายาท่าเต้นของเรียวมานะครับแล้วก็ลูกกวาดไม้เท้านะครับตั้งแต่ 1 ชิ้นจนถึง 20 ชิ้นเลยก็ลูกกวาดไม้เท้านะครับเราสามารถเอาไปแลก skin ได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่มันก็จะมีให้เราแลกเนาะ ก็อย่างเช่น skin ของลาวิลใช้ 110 นะครับอารัม52ลิเลียนา52เรียวมะ32นะครับวิป32กิลกอตโอมาฟินิกแล้วก็นันตายาก็อยู่ที่อย่างละ32นั่นเองส่วนท่าเต้นอยู่ที่อย่างละ10นะครับผม กิจกรรมวงแหวนเวทแบบนี้มาทั้งทีนะครับมันก็จะมีแพ็คคัมภีร์ลดราคานะครับผมของต้นคริสต์มาสเนาะ จากเดิมนะครับ150 คูปองเหลือ 75 คูปองเท่านั้นลดไปเลย 50% เนาะจำกัดการซื้อนะครับผม ID ละ 3 ครั้งนะครับสำหรับแพ็ค 25 ต้นของคริสต์มาสเนาะผมก็จะทำการซื้อเลยละกันนะครับสัก 3 แพ็คเลยละกันเนาะ225 คูปอง เราจะได้มาทั้งหมด 75 ต้นคริสต์มาสนะครับ จากนั้นเราจะมาทำการเล่นกิจกรรมนี้กันดูเนาะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับวงแหวนคริสต์มาสตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมถึงวันที่ 7 มกราคมนะครับในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่ 30 คูปองโอกาสได้รับ skin ถาวรอยู่ที่ 0.75% เท่านั้นเนาะส่วนเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ท่าเต้นอยู่ที่ 2% แล้วก็ลูกกวาดไม้เท้ามีโอกาสสูงถึง 97.21% เลยดังนั้นกิจกรรมนี้นะครับในการเล่นแต่ละครั้งเราจะไม่มีโอกาสได้รับเกลือเลยนะครับผมก็มีโอกาสได้รับอย่างน้อยสุดก็คือลูกกวาด ไม้เท้า 1 ชิ้นนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเราจะได้ลูกกวาดไม้เท้ากี่ชิ้นกันนะครับผม มาสุ่ม 5 ครั้งครั้งที่ 1 นะครับมาดูกัน 5 ครั้งครั้งที่ 1 จะได้กี่ชิ้น ได้มาทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับผม ต่อไปสุ่ม 5 ครั้งครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 จะออกกี่ชิ้นโอ้ออกเยอะนะครับ5 6 7 8 9 10 ได้มา 10 ชิ้นเลยนะครับผมตอนนี้มีอยู่ที่ 21 ชิ้นแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปลองสุ่มทีละครั้งดูนะครับเผื่อจะออกง่ายเนาะมาสุ่ม 1 ครั้งครั้งที่ 1 ได้มา 1 ชิ้นเองสุ่ม 1 ครั้งครั้งที่ 2 ได้มาอีก 1 ชิ้น สุ่ม 1 ครั้งครั้งที่ 3 ครั้งนี้ก็ได้อีก 1 ชิ้นนะครับผมสุ่ม 1 ครั้งครั้งที่ 4 ได้ชิ้นเดียวเองสุ่ม 1 ครั้งครั้งสุดท้ายครั้งที่ 5 ก็ได้อีก 1 ชิ้นไม่คุ้มเลยเนาะสุ่มทีละครั้งคือออกทีละชิ้นเลยไม่คุ้มเลยแนะนำให้สุ่มแบบ 5 ครั้งน่าจะออก หลายชิ้นมากกว่านะครับผมตอนนี้มีอยู่ที่ 26 นะครับลูกกวาดก็ยังไม่สามารถแลก skin ได้เพราะว่าขั้นต่ำ skin มันอยู่ที่ 32 นั่นเองนะครับผมขาดอยู่แค่นิดเดียวเอง ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไว้เติมเพิ่มแล้วก็มาสุ่มใหม่นะครับประมาณนี้แล้วกันผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมวงแหวนคริสต์มาสนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกันผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์ด้วยบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ